สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นพื้นฐานกับหุ้นเก็งกำไร จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ในมุมมองของการลงทุนหุ้นนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินสองคำนี้ นั่นก็คือหุ้นพื้นฐานกับหุ้นเก็งกำไร เพื่อนๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาลงทุนในหุ้นใหม่ๆนะครับ อาจจะมีความสับสนนิดนึงนะ ระหว่างในส่วนของหุ้นที่เก็งกำไรกับหุ้นพื้นฐานนะครับ เพราะบางทีเวลาที่เราไปเจอ หุ้นบางบริษัทนะครับ ที่อยู่ในข่าวที่เขามีการออกข่าวมา บางข่าวอาจจะบอกว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดี มีความน่าสนใจธุรกิจของเขากำลังจะไปทางนั้นทางนี้อะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆคือ หุ้นตัวนี้ มันออกข่าวมาเพื่อเก็งกำไรอะไรประมาณนี้ก็ได้ มันเป็นสตอรี่เพียงแค่ชั่วคราวในเรื่องของการเก็งกำไรอะไรแบบนี้ ซึ่งสุดท้ายคือเราก็มักจะ หลวมตัวเข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้น เพื่อหวังว่าจะถือลงทุนยาวเติบโตไปกับธุรกิจของเขานะครับ แต่สุดท้ายคือพอสตอรี่มันหมด หรือ อะไรต่างๆหมดไปนะครับ ราคาก็มักจะสะท้อนผลประกอบการที่เกิดขึ้นเสมอ นี่คือในส่วนของ หุ้นเก็งกำไรนะครับ ในขณะที่หุ้นพื้นฐานนะครับ ก็เป็นหุ้นที่ มีพื้นฐานอะไรต่างๆที่ดีนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกว่าหุ้นพื้นฐานดี ซึ่งไอ้เจ้าหุ้นพื้นฐานดีอ่ะ มันดีตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าเอาแบบพอมองเห็นภาพเลยก็จะเป็นในเรื่องของผลประกอบการของตัวบริษัท มีกำไรมาโดยตลอดนะครับ ธุรกิจของตัวบริษัทมีความน่าสนใจ แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปได้ต่อในส่วนของธุรกิจ หนี้สินของตัวบริษัทนะครับ ต่ำ มีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ปันผลอาจจะมีการเติบโตบ้าง ในแต่ละปีนะครับ ซึ่ง หุ้นที่มีสิ่งเหล่านี้นะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เขาก็จะเรียกกันว่าหุ้นในกลุ่มหุ้นพื้นฐานดีนั่นเอง โดยที่ในส่วนของหุ้นเก็งกำไรนะครับ ก็ตามที่ผมพูดไปตอนแรกเลย หุ้นเก็งกำไรนะครับ อาจจะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นหุ้นที่มี สตอรี่มีข่าวเข้ามานะครับ เป็นข่าวที่น่าสนใจในขณะนั้นๆ อาทิเช่นในเรื่องของกระแสของคริปโตเคอเรนซีที่เพิ่งผ่านมา กระแสในส่วนของกัญชงกัญชา ใบกระท่อมอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีกระแสขึ้นมาในช่วงหนึ่ง และหุ้นกลุ่มเหล่านั้นก็มักจะไปเกาะกระแส อะไรประมาณนี้นะครับ บางครั้งเราอาจจะเห็นหุ้นเหล่านี้นะครับ ในช่วงราคาที่มันค่อนข้างสูงแล้ว แต่ว่าเราก็ยังเห็นว่าราคาของหุ้นเหล่านั้นก็ยังปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว พอสตอรี่อะไรต่างๆมันหมดไปนะครับ แน่นอนว่าราคามันก็มักจะลงมาตอบรับกับพื้นฐานที่มันควรจะมี เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะครับ หุ้นที่เป็นหุ้นเก็งกำไรเนี่ย ราคามันมักจะไปก่อนกำไรแบบหลายเท่าตัวพอสมควร เพราะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ หุ้นเก็งกำไรเนี่ยจะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีหรือไม่ดีก็ได้ นั่นเองนะครับ สำหรับการหาหุ้นพื้นฐานดีนะครับ เราหากันยังไงนะ หุ้นพื้นฐานดีนะครับ ก็มักจะเป็นหุ้นที่มีการเติบโตของรายได้ หรือยอดขายอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยๆก็คือ สามถึงห้า ปีนะ อันนี้ไม่นับในส่วนของกำไรพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับ เวลาที่เราเข้าไปดูผลประกอบการเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าผลประกอบการที่ออกมาเนี่ย มันออกมาจากผลประกอบการที่เป็นยอดขายหรือที่เป็นรายได้หลักของตัวบริษัทหรือเปล่า มีในส่วนของรายได้พิเศษเข้ามาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีรายได้พิเศษเข้ามาเนี่ย แนะนำว่าให้ตัดในส่วนของรายได้พิเศษออกไปก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทจะต้องดีนะครับ ดีในที่นี้ก็คือหนี้สินของตัวบริษัทจะต้องต่ำนะครับ ดูจากค่า ดี อี ก็ได้ ตัวบริษัทแบกรับหนี้เอาไว้ไม่ควรเยอะมากนะครับ ไม่ควรเกินประมาณสัก สองจุดห้า เท่าอะไรประมาณนี้ หรือเกิน สอง เท่าเนี่ยก็เริ่มต้องมาดูแล้วนะครับ ในส่วนของกำไรสะสมของตัวบริษัทก็ควรจะต้องมีและจะต้องเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องด้วย ในส่วนของธุรกิจที่บริษัทนั้นๆดำเนินงานอยู่นะครับ ก็ควรจะต้องเป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจ เป็นธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตไปข้างหน้าได้อีกนะครับ ไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นธุรกิจตะวันตกดิน ตะวันตกดินในที่นี้ก็คือธุรกิจถึงจุดที่อิ่มตัวแล้ว โอกาสการเติบโตของธุรกิจในกลุ่มนี้จะค่อนข้างต่ำนะครับ เขาก็จะเรียกว่ากลุ่มธุรกิจตะวันตกดิน อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเราจะสามารถเจอหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีได้จากการดูงบการเงินนะครับ มากกว่าการเข้าไปดูในข่าว เพราะบางทีเราเข้าไปดูในข่าวเนี่ย มันก็จะมีกระแสปั่นขึ้นมา กระแสการเก็งกำไรขึ้นมาอะไรแบบนี้ ซึ่งมันอาจจะทำให้เราไขว้เขวได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาหาหุ้นพื้นฐานที่ดีนะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปแกะดูงบการเงินของบริษัทจดทะเบียนเป็นรายตัวไปเลยนะครับเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีเรื่องของการสแกนหาหุ้นพื้นฐานที่ดีแล้วนะ ในแอปต่างๆนะครับ ที่เขาก็จะมีฟังก์ชัน ดูถึงงบผลประกอบการที่เกิดขึ้น ดีต่อเนื่องมากี่ปีกี่ปีอะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้โปรแกรมตรงนี้มาช่วยในการค้นหาเบื้องต้นได้ แล้วสุดท้ายคือเราก็ต้องเข้าไปดูงบการเงินที่เกิดขึ้นนะครับ ว่ารายละเอียดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรอยู่ดีนะ สำหรับในส่วนของหุ้นพื้นฐาน ในส่วนของการหาหุ้นเก็งกำไรนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายพอสมควร เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือหุ้นเก็งกำไรนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานที่ดี เพราะฉะนั้นนะครับ การหาหุ้นเก็งกำไรเนี่ย เราสามารถเข้าไปสแกนหาหุ้นเหล่านี้ได้จากแอปพลิเคชันเกี่ยวกับหุ้นต่างๆได้เลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ หุ้นเหล่านี้นะครับ มีวอลลุ่มเข้ามาแบบเยอะผิดปกติหรือเปล่าในช่วง สี่ห้า วันทำการที่ผ่านมา หรือในช่วงระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือน หรือในช่วงประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย วอลลุ่มเข้ามาแบบผิดสังเกตหรือเปล่า ต่อมานะครับ เราอาจจะมาดูในส่วนของราคาของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ สามารถทะลุผ่านแนวต้านสำคัญขึ้นมา พร้อมๆกับวอลลุ่มหรือเปล่า แล้วราคาลงมาทดสอบตรงแนวต้านเก่าอันนั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกว่าแนวรับใหม่เนี่ย เขาลงมาทดสอบแล้วไม่หลุดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่หลุดเนี่ย ก็ยิ่งถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปสะสมสำหรับหุ้นเก็งกำไรตัวนั้นได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ดี เราอาจจะต้องดูว่าการทะลุขึ้นมาในครั้งนั้นนะครับ มันอยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นหรือเปล่า เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เขาจะมาเก็งกำไรหุ้นนะครับ เขาก็มักจะเก็งกำไรกับหุ้นที่เป็นขาขึ้นมากกว่าหุ้นที่เป็นขาลงนะครับ สำหรับวิธีการดูแนวโน้มราคาของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ ว่าเป็นขาขึ้นหรือเป็นขาลง ก็มีวิธีการที่ง่ายพอสมควรเหมือนกัน ผมเองก็เคยทำเป็นคลิปเอาไว้นะครับ หลักๆเลยมันจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะ สำหรับผมเองนะ หลายๆคนอาจจะมีหลายๆแบบนะครับ มันก็แตกต่างกันไป แต่ของผมจะดูจากในส่วนของเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แล้วก็เส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน หรือเขาเรียกก็คือเส้น moving average นะครับ เฉลี่ย สองร้อย วันกับเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วัน เราก็สามารถที่จะ add indicator ตัวนี้เข้ามาไว้ในกราฟของเราได้ นะครับ ในกราฟเทคนิคเราสามารถเข้าไปหาดูได้เลยนะ เข้าใจว่าน่าจะมีทุกๆกราฟนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะ ให้เราเลือกเข้ามา กับแบบที่สองนะครับ ก็คือดูในส่วนของจุดต่ำสุดแล้วก็จุดสูงสุดนะครับ จะต้องมีการยกขึ้นมาตลอด เรียกง่ายๆก็คือ ยกโลยกไฮนะครับ ประมาณนี้ตามภาพนี้เลย เราก็จะมองว่าหุ้นตัวนี้ มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ แต่สำหรับข้อระวังของหุ้นเก็งกำไรนะครับ ก็คือหุ้นเหล่านี้ก็มักจะมีการปรับตัวของราคาที่รวดเร็วนะครับ เรียกได้ว่าคือขึ้นเร็วลงเร็ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้ามาลงทุนในระยะยาวกับหุ้นเก็งกำไรเนี่ย อาจจะเป็นแนวทางที่ผิดนะครับ การลงทุนระยะยาวอาจจะเหมาะกับการไปลงทุนในหุ้นพื้นฐาน ส่วนการลงทุนในระยะสั้นนะครับ ก็เหมาะกับการเข้ามาลงทุนในหุ้นเก็งกำไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นพื้นฐานกับหุ้นเก็งกำไร หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ โอเคสำหรับเพื่อนๆใดนะครับ ที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ